ลอยกระทงปีนี้ไม่ได้ขอพรพระแม่คงคาเพื่อตัวเองเลยแต่ ขอพรพระแม่คงคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องรักษาประเทศไทย
เพิ่งจะผ่านพ้นค่ำคืนของช่วงเทศกาลลอยกระทงไปนะคะ หลายๆคนก็ได้มีโอกาสไปลอยกระทงและก็ขอพรกับพระแม่คงคา คุณผู้ชมขอพรว่าอะไรกันบ้างคะ ล่าสุดเลยค่ะ หมอภูมิได้ใช้โอกาสในคืนวันลอยกระทง ไม่ขอพรเพื่อตัวเองสักข้อ แต่ขอพรเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนคนไทยทุกคน จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ วันลอยกระทงถือว่าเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของชาวไทยทุกคน ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ประเพณีลอยกระทงนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา บางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนำทามหานาที และบางหลักฐานก็ว่าเป็นการบูชาพระอุปคุต อรหันต์หรือพระมหาสาวก สำหรับประเทศไทย ประเพณีลอยกระทงได้กำหนดจัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป สำหรับความเป็นมาและความเชื่อของเทศกาลลอยกระทงนั้น คือ หนึ่ง ลอยกระทงเพื่อเป็นการแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยดื่มกิน อีกทั้งขออภัยพระแม่คงคาที่ทำให้แหล่งน้ำต่างๆไม่สะอาด สอง ลอยกระทงเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทนำมาทานที สาม ลอยกระทงเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์โดยอาศัยความเชื่อในการลอยความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บและสิ่งไม่ดีต่างๆให้ไปกับแม่น้ำ สี่ ลอยกระทงเพื่อบูชาพระอุปคุตที่ชาวไทยภาคเหนือเคารพ ซึ่งบำเพ็ญบริกรรมคาถาอยู่ในส่วนลึกของท้องทะเลหรือสะดือทะเล ห้า ลอยกระทงเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่เก่าแก่ของไทยแต่โบราณ อีกทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชาวไทยและชาวต่างชาติ หก เพื่อเป็นการนัดพบปะสังสรรค์กันในหมู่ครอบครัว ให้ได้อยู่ร่วมกันในวันลอยกระทง และ เจ็ด เพื่อส่งเสริมฝีมืองานอาชีพ อีกทั้งส่งเสริมให้แสดงความคิดสร้างสรรค์ในการแข่งขันทำกระทง การประกวดนางนพมาศเป็นประจำทุกปี ก็ต้องมีในวันลอยกระทง แต่ล่าสุดพบว่าหมอภูมิใช้โอกาสในคืนวันลอยกระทงนี้ ขอพรให้กับคนไทยและชาติบ้านเมือง โดยบอกว่าลอยกระทงปีนี้ไม่ได้ขอพรพระแม่คงคาเพื่อตัวเองเลย แต่ขอพรพระแม่คงคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องรักษาประเทศไทย ช่วยลอยโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทออกไปจากรัฐบาลชุดนี้เลย ลอยไปไกลๆเลย ลอยออกอ่าวไทยไปเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ลอยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาไปด้วยนะครับ
ลอยกระทงปีนี้ไม่ได้ขอพรพระแม่คงคาเพื่อตัวเองเลย แต่ขอพรพระแม่คงคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องรักษาประเทศไทย ช่วยลอยโครงการเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ออกไปจากรัฐบาลชุดนี้เลยครับ ลอยไปไกลๆเลยครับ ลอยออกอ่าวไทยไปเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ลอยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาไปด้วยนะครับ
ซึ่งภายหลังคลิปนี้ของหมอภูมิถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาเห็นด้วยมากมาย บางส่วนบอกว่าสาธุด้วยค่ะ สาธุสาธุค่ะ พูดถูกใจมากค่ะสาธุ เห็นด้วยและขอให้เป็นจริงค่ะ เที่ยง ลอยไปให้ไกลๆ แสนไกลช่วยเป่าค่ะ ขอเหมือนกันเลยค่ะคุณหมอ ลอยเพื่อไทยไปด้วยค่ะ อุ๊ย ลืม ก้าวไกลด้วยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะช่วยออกค่าจ้างเรือประมงให้เอากระทงไปลอยกลางอ่าวไทยค่ะ ลอยทั้งพักเลยก็ได้ หรืออีกความเห็นที่บอกว่า ใช่ ลอยไปทั้งชุดเลย ออกอ่าวไทยไปเลย รู้สึกว่าหลังจากที่หมอภูมิออกมาแสดงเจตจำนงลอยกระทงเพื่อประเทศชาติไป ก็มีชาวเน็ตหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็น สนับสนุนความคิดของหมอภูมินะคะ ว่าเห็นด้วย ซึ่งถ้าคำอธิษฐานเป็นจริง แบบนี้เราไม่ต้องหานายกรัฐมนตรีคนใหม่กันเหรอคะ